มาร่วม ทำบุญในกิจกรรม
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์
ดีๆของจังหวัดสุรินทร์ในเช้านี้นะคะ
เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตร
แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมกิจกรรม
เช้า
กับเราในเช้านี้นะคะ
ทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บรรยากาศสดใสมากเลยนะคะ
วันนี้มากันเยอะเลยนะคะทุกคน
เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาถึงแล้วให้ท่านลงชื่อให้กับ
นะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ทาง กองอำนวยการนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังของฝ่ายประชาสัมพันธ์ ในการลงชื่อก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะคะ
วันนี้คน มาชุด ฟ้านะคะทุกคน
ในส่วนแรกที่เคยเกริ่นนำแล้วว่าน้ำจิตน้ำใจของท่านนะคะร่วมยิ่งใหญ่เลยนะคะอย่างต่อเนื่อง
นี่นะคะสวยงามเลยนะคะ ของตำบลนาบัวนะทุกคนตำบลนาบัว
เราได้
อำเภอเมืองสุรินทร์
น้ำใจของท่านนะ
ตอนนี้
แล้วก็
พระคุณเจ้าก็มาแล้วนะคะทุกคน
เป็นปัจจัยในการ จัด ภัตตาหารเช้านะคะแล้วก็น้ำปานะ ถวาย
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ท่านชำนาญชื่นตานะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ทุกภาคส่วน ผู้แทนหัวหน้าส่วนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจากตำบลนาบัวและตั้งใจเรียนเชิญได้นะครับ ด้านหน้าพระสงฆ์นะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ หัวหน้าส่วนราชการเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญได้ณเก้าอี้เบื้องหน้าพระสงฆ์นะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวพร้อมกันนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธำรง ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเจริญพรท่านชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ว่า ทั้งสองท่านหัวหน้าส่วนราชการ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ดูหน้าตาดูดีกว่าวันก่อนเยอะ <laughs> ด้วยภารกิจ ที่เกิดขึ้นจากภัยสงคราม รวมเกือบ 17-18 วัน ที่หนักๆวันนี้ก็ถือว่าใส่บาตรปิดศูนย์กันแล้วกัน <laughs> เมื่อวานก็ถือว่า คลี่คลายไปแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดี แต่ก็ยังไม่ไว้ใจลูกหลานพญาละแวกเท่าไหร่ ประวัติศาสตร์มันมีอยู่แล้ว นะ ก็เป็นส่วน เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสบายใจ ก็ขอท่านผู้ว่าได้พบปะพี่น้องเรา สรุปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ให้กำลังใจทั้งคณะทำงาน ก็อ่อนล้ามาพอสมควร แต่ละทุกท่านก็ทำหน้าที่อย่าง ดี เป็นประโยชน์เกื้อกูลแล้วก็แบ่งเบา ความทุกข์ของผู้ประสบภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ก็ขอเจริญพรท่านผู้ว่า
ครับกราบนมัสการท่านผู้ ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าคณะจังหวัด สุรินทร์และท่านพระเถรานุเถระนะครับทุกรูปท่านรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านนะครับท่าน รองที่การมเทคโนท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอเมืองแล้วก็ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะกลับบ้านน่าจะเป็นเกือบชุดสุดท้ายนะครับ คนที่มาจากตำบลอื่นๆก็ทยอยกลับไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อวานเหลือตำบลตาเมียงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทตาเมืองธม แล้วก็ตำบลบักไดซึ่งเป็นที่ตั้งปราสาทตาควาย ทางฝ่ายทหารยังไม่ตัดสินใจรอผบ.ทบ.มาช่วงบ่ายนะครับก็ได้ข้อมูลว่าช่วงเย็นๆนะครับคุยแล้วว่าก็น่าจะกลับได้แล้วนะครับเพราะชาวบ้านส่วนหนึ่ง ก็กลับไปก่อนที่ประกาศเป็นทางการด้วยซ้ำนะครับเขาคิดถึงทรัพย์สินนะครับสิ่งที่เคยมีรายได้บางคนก็รับจ้างรายวันบางคนก็ต้องกรีดยาง2 วันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะครับ 7-8 วันก็นำไปขายมีรายได้แล้วแต่นี้มาอยู่นี้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เกินครึ่งเดือนไปแล้วก็ขาดรายได้ก็อยากจะกลับไปนะครับเพราะนั้นก็ช่วงเย็นๆก็ได้
ท่านชำนาญชื่นตา ก็ สรุป
มีข้อสรุปว่า
สถานการณ์
ก็กลับบ้านได้ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ชายแดน ไทยกัมพูชานะคะ
นะครับ
กับผู้
ทางท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเพิ่งตัดสินใจตอน 6 โมงเย็นเมื่อวานเนี่ย
อพยพนะคะ ก็ ความสูญเสียนะคะ
เดิมท่านจะไปที่ศรีสะเกษนะครับก็
แจ้งให้กับ ทุกท่านได้รับทราบนะคะ
เพิ่งตัดสินใจว่าจะมาที่สุรินทร์ตอน6 โมงนะครับเพราะเลขาท่านปท.1เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านธนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะครับก็เป็นเลขาท่านรัฐมนตรีก็นั่งพิมพ์กำหนดการอยู่ด้วยกันเมื่อวานเพราะท่านมาก่อนแล้วนะครับท่านมา เรื่องยาเสพติดด้วยมาเปิดศูนย์ยาเสพติดนะครับเพราะนั้นก็เลยก็ มีท่านภูมิธรรมนะครับทั้งรักษาการนายกทั้งเป็นรัฐมนตรีทั้งเป็นรองนายกทั้งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยคนเดียว3ตำแหน่งจะมา วันนี้ ช่วง 10 โมงนะครับที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ เพื่อส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับเรามีคนที่มาเป็นรถส่วนตัวมาแล้วก็มีเตรียมรถของทางราชการนะครับช่วยนำส่งทั้งคนทั้งของ ตอนมารถอาจจะว่างนะครับ <laughs> ตอนกลับนะครับของที่มีมาบริจาคเยอะมากนะครับบางของก็ บางส่วนก็ไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องก็กลับไปใช้ที่บ้าน ก็ต้องเข้าใจว่ามาอยู่ที่ศูนย์นะครับก็ไม่มีรายได้10 กว่าวันกลับไปบ้านก็ต้องมีของกินของใช้ช่วงที่ไม่มีรายได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ได้ จัดสรรให้กับผู้ที่มาที่ศูนย์พักพิงโดยเฉพาะราชภัฏราชมงคลนะครับก็ไม่ได้เหลือไว้ ส่วนของที่อยู่ที่ หอประชุมจังหวัดเรารับบริจาคหลายที่นะครับศูนย์เล็กศูนย์ใหญ่ทั้งสารกลาง ก็ส่วนหนึ่งก็กระจายไปต่างๆไปดู โดยเฉพาะหน่วยทหารด้วยจริงๆหน้าที่ของทาง ฝ่ายพลเรือนเราเนี่ยดูแลพื้นที่ส่วนหลังดูแลประชาชนเป็นหลักนะครับแต่ช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับเราดูแลหนึ่งผู้ที่มาอยู่ในศูนย์ 50,000 กว่าคนช่วงที่เยอะที่สุดนะครับของท่านรองที่การนี้เกือบ 8,000 ช่วงที่เยอะที่สุดนะครับของราชภัฏก็ 5-6,000 รวมแล้วประมาณ 55,000 นะครับส่วนที่2ไปอยู่ตามบ้านญาติครับตัวเลขก็ 40,000 กว่านะครับช่วงที่เยอะที่สุดก็เฉพาะบ้านญาติในจังหวัดสุรินทร์นะครับไปอยู่ต่างจังหวัดนี้เราไม่ได้นับข้อมูลตรงนั้นนะครับ ก็ 40,000 กว่ารวมแล้วก็แสนนิดๆนะครับซึ่งไปอยู่บ้านญาติช่วงวันสองวันญาติก็ยินดีรับนะพอไปอยู่หลายวันขึ้นญาติก็เริ่มไม่มองหน้าเป็นภาระอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนไม่ได้มาคนเดียวมาลูกมาหลานด้วยอะไรประมาณนั้นก็ต้องมาขอของที่ศูนย์บริจาคเช่นเดียวกันทั้งข้าวสารอาหารแห้งทั้งอาหารปรุงเสร็จนะครับในกลุ่มที่2ที่เราดูแลครับ กลุ่มที่3มีแต่ละหมู่บ้านมีผู้เสียสละเฝ้าทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงวัวควาย บ้านละประมาณ 15-20 เราขอร้องให้อยู่นะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ที่เสียสละเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เดิมเนี่ยเราตั้งใจจะเอาสัตว์เลี้ยงวัวควายมาที่ศูนย์อะไรพัฒนากระบือนะครับ แต่ว่าปีนี้5 วันนะครับยิงกันต่อเนื่องอาจจะพักบ้างช่วงกินข้าวพักกินน้ำอะไรประมาณนั้นไม่มีใครกล้าที่จะเอารถไปขนวัวขนควายออกมานะครับเพราะแค่คนมานั่งรอที่จะขึ้นรถอยู่ที่บ้านจโรกตำบลด่านนั่งไม่นานนะครับ กระสุนปืนใหญ่มาตกก็เสียชีวิตจุดนั้น2 คนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะไปขนวัวขนควายออกมาก็ไม่กล้านะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานวัวควายยังอยู่ในพื้นที่ต้องมีคนเสียสละเฝ้านะครับ 8,000 กว่าคนอันนี้เราก็ต้องดูแลนะครับทั้งเงินบริจาคทั้งเงินราชการก็ช่วยกันดูแล เพราะว่าหนึ่งไม่มีเวลาออกมาข้างนอกสองร้านค้าในข้างในก็ปิดเพราะอะไรครับหนึ่ง เห็นระเบิดลงที่เซเว่นที่กันทะลักร้านค้าก็คิดว่าเป็นเป้าหมายอันที่สองทั้งเปิดก็ไม่มีคนอยู่ซื้ออะไรประมาณนี้เพราะคนออกมาอยู่ตามศูนย์หมดเลยหมดแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือ ทหารนะครับเข้ามาอยู่ในบ้านเราเยอะมากเฉพาะหน่วยทหารที่อยู่ประจำในบ้านเราก็มีมทบ25มีกองกำลังสุรนารีมีส่วนหน้ามีทบค24เนาะแล้วก็มีอยู่ตามชายแดนนะพอเกิดเหตุนี่ระดมมาทั่วประเทศทั้งลพบุรีทั้งกาญจนบุรีนะครับมาเพราะผมไปเยี่ยมคนเจ็บท่านในหลวงพระราชทานแจกันแล้วสิ่งของพระราชทานมานะผมไปท่านรองวสันต์ไปเมื่อวานก็ได้ถามนะครับมาจาก ทั้งภาคหนึ่งภาคสามแถวลพบุรีแถวอะไรมานะครับไม่เห็นแต่ภาคใต้นะทหารที่มาอยู่ในบ้านเราเยอะมากนะครับเป็นกองพลหนึ่งอย่างน้อยๆนะครับ ก็ต้องดูแลกันจริงๆทางราชการก็มีงบประมาณในการมีเบี้ยเลี้ยงมีค่าเสบียงมีอะไรแหละนะครับแต่ช่วงยิงกัน5 วัน ไม่มีเวลาซักเสื้อผ้านะครับไม่มีเวลาหุงหาข้าวปลาถ้ามัวไปทำซักผ้าแล้วมาตากก็เป็นเรดาร์อย่างดีอะไรบ้างนะครับพยายามเราก็ต้องช่วยนะครับทั้งข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็อาหารปรุงเสร็จจริงๆเนี่ยหน้าที่เราจริงๆนะครับพลเรือนเราก็ดูแลพี่น้องเป็นหลักส่วนทหารก็มีหน่วยทหารที่จะดูแลแต่ด้วยหน้าที่นะ หน้าที่ของคนไทยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ให้ของบริจาคมาก็ไม่เลือกว่าทหารหรือประชาชน เราก็ทำแจกจ่ายเพราะว่าช่วง 5 วันที่ยิงกันเขาก็ไม่มีเวลาทำก็อาจจะมีประเด็นโน่นนี่อยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีคนมาเอาหลายคนไม่รู้ใครเป็นใครมานะครับ หรือบางทีทำพอกับคนอยู่ในศูนย์ แต่คนนอกศูนย์คืออยู่ตามบ้านญาติบ้างทหารมาขอรับบ้าง ก็อาจจะไม่พอในบางช่วงบางเวลา ถ้าบอกล่วงหน้าเราก็ทำทันนะครับอันนั้นก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของศูนย์นะครับ ศูนย์ใหญ่ราชมงคลนี่ขึ้นไปถึง 7,000 คน กว่าๆนะศูนย์ราชภัฏก็ 5-6,000 คน นอกนั้นก็ศูนย์ ของสถานศึกษา 50 กว่าศูนย์นะครับ ทั้งมหาวิทยาลัยทั้งอาชีวะทั้งโรงเรียนนะครับ รองลงมาก็เป็นศูนย์ที่วัดนะครับ ดูแลตั้งแต่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ก็ส่วนหนึ่งก็ออกมาส่วนหนึ่งก็อาสาอยู่ในวัดไม่ออกมานะครับ ก็ดูแลพระสงฆ์ด้วย แล้วก็ดูแล ญาติโยมพี่น้องประชาชนศูนย์ใหญ่ของเรา ของวัดของเจ้าคุณเดือนนะครับ ของที่บ้านละออกนะครับ ก็เป็นศูนย์พักพิงของพี่น้องเรานะครับ เพราะฉะนั้นหลายศูนย์ก็ใช้เงินบริจาคเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะศูนย์ที่วัดนะครับแล้วก็ หลายๆศูนย์นะครับ ส่วนราชการเราก็มีเงินทั้งรัฐบาลให้มานะครับ100 ล้านบาท ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นด้วย ใช้ไปจริงการใช้เงินผู้ประสบภัย เราใช้แต่ก่อนเตรียมภัยไปนะ2 ล้านกว่าบาทในการซ่อมแซมหลุมหลบภัย มันสร้างไม่ได้นะครับ ซ่อมแซม ช่วงเกิดภัยก็ใช้ในเรื่องของอาหารการกินเป็นหลักนะครับอาหารการกินเรื่องปรับปรุง ที่อยู่ที่พักนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆในศูนย์นะครับ เมื่อสิ้นสุดภัยเนี่ยก็กลับบ้านไปสักวันสองวันอาจจะได้ประกาศสิ้นสุดภัย ก็เข้าสู่โหมดฟื้นฟูบูรณะเยียวยานะครับ เพราะเงินที่ให้มาเนี่ยถ้าเอามาเยียวยาพอไหมผมคิดว่าไม่พอ แต่รัฐบาลก็สามารถที่ของงบกลางเพิ่มเติมได้ ทรัพย์สินเสียหายชีวิตคนบาดเจ็บล้มตาย สัตว์เลี้ยงตายนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เงินราชการ ชดเชยเยียวยาได้ แต่มีเกณฑ์จำกัดอยู่นะครับ อย่างเช่นบางบ้านผมไปดูเนี่ย บ้านหลังละเป็นล้านนะครับ แต่ระเบียบการช่วยได้ 49,500 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับก็คงใช้เงินบริจาคส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขามีความประสงค์แจ้งมาว่า อยากโดยเฉพาะรัฐบาลนะครับ บอกว่าถึงแม้เงินมันช่วยได้ไม่เต็มที่ระเบียบราชการก็จะหาเงินกองทุนสงเคราะห์ผู้ประสบภัยมาช่วยเงินโน่นเงินนี้มาเติมนะครับและอย่าง กาชาดก็แจ้งความประสงค์มาว่าจะให้มา3 ล้านมาซ่อมแซมบ้าน บ้านเราเสียหายไป 20 กว่าหลัง ผมคิดว่า พวกบ้านนะครับก็น่าจะซ่อมคืนให้คืนสู่ภาพเดิมบางหลังน่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ มีหลายคนแสดงความประสงค์เป็นเจ้าภาพ และกระทรวงศึกษาก็แสดงความประสงค์เป็นเจ้าภาพ ที่มีเด็กนักเรียนถูกบ้าน ถูกระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้น แม้แต่ทางสาย พระคุณเจ้าเจ้าคุณวัดโสธรนะครับก็มอบเงินผ่านแม่ทัพภาคที่2 มามอบให้ผู้ว่า1 ล้านบาทตอนนี้ยังอยู่ในบัญชียังไม่ได้ใช้ ท่านมาช่วงท้ายท่านบอกว่าทำอะไรก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องขาดรายได้แล้วก็เอามาเติมเต็มในส่วนที่ ราชการจ่ายแล้วมันยังไม่พอในการซ่อมบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นก็ หลายๆเรื่องรัฐบาลนะครับก็ได้เพิ่มวงเงินขึ้นมาให้อย่างเช่นผู้เสียชีวิต ถ้าตามระเบียบราชการจริงๆได้ 49,500 นะครับไม่ใช่นี่อันนั้นบ้านพังถ้าคนเสียชีวิตนี่ 29,700 บาทนะครับถ้าหัวหน้าครอบครัวก็ได้เป็น2 เท่าทีนี้ก็จะขยายวงเงินเพิ่มขึ้นมานะครับผมฟังส่วนหนึ่ง กองทุนสงเคราะห์คนละล้านบาทเรารายงานไปแล้ว5 รายได้มาแล้วนะครับมอบไปแล้วคนละล้านบาทแต่เห็นว่าจะเพิ่มให้อีกเป็น7-8 ล้านบาทนะครับอันนั้นก็ ทยอยให้เพราะฉะนั้นก็ หลักเกณฑ์หลายอย่างเป็นยกเว้นในครั้งนี้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดบ่อยเหมือนลมพัดบ้านพังไฟไหม้ของสุรินทร์เราเดือนละ4 ครั้งอะไรประมาณนี้นะเกณฑ์ก็คนละเกณฑ์ทีนี้สงครามตั้งแต่ปี54นะครับไม่ใช่สงครามแต่คนละเบนั่นนี่ <laughs> การสู้รบถ้าสงครามมันต้องวงกว้างกว่านี้ ตั้งแต่ปี54มาปีนี้ก็14 ปีค่อยเกิดครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะเพิ่มวงเงินในหลายๆเรื่องนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุก ท่านที่ได้มาช่วยกันนะครับท่านที่เป็นเจ้าของสถานที่ก็ถือว่าเสียสละพอสมควรไม่ใช่ให้แต่สถานที่ท่านยังเป็นผู้บริหารจัดการศูนย์ร่วมกันด้วยเอาข้าราชการพนักงานลูกศิษย์ลูกหานักเรียนนักศึกษามาช่วยเป็นจิตอาสานะครับ บางศูนย์ก็ดีมากผมไปดูนะครับคนมาเยอะเขาตั้งผู้ใหญ่บ้านชั่วคราวมาช่วยกันมาช่วยทำอาหารบางศูนย์คนมาก็รอนั่งรับอย่างเดียวแล้วบ่นได้ช้าไม่อร่อยอะไรประมาณนี้บางศูนย์เขาหาอาหารให้เลย อะไรนะเครื่องปรุงมาคุณจัดการเองเพราะอยู่บ้านคุณก็หุงหาข้าวปลาให้สามีและลูกหลานกินบางคนก็สามีทำให้ภรรยากินก็มีอะไรมานะแต่พอมาอยู่ศูนย์บางศูนย์นี่ก็เรียกร้องโน่นนี่ก็มีอะไรมานี้นะครับก็เห็นหลายบรรยากาศในคราวนี้นะครับก็ขอบคุณท่านที่มาผมว่ามีส่วนร่วมทุกคนแหละบางคนก็อาจจะบริจาคทรัพย์บ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุรินทร์เราส่วนมากจะมัน ถือว่า ออกแรงเนาะออกแรงช่วยกันผม มองทุกคนแล้วก็ ไม่คงไม่ต่างกันก็เหนื่อยทุกคนนะครับแต่ไม่มีใครบ่นนะผมก็เหนื่อยนอนไม่ค่อยหลับหลับตื่นๆนะครับแต่ก็ไม่เคยบ่นนะครับเพราะถือว่า เราได้ช่วยคนที่ยามถือว่าเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากนะครับอาจจะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับส่งให้ทุกคนได้ อะไรเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านด้านการก็เจริญก้าวหน้าพ่อค้า แม่ขายก็เจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบว่า วันนี้น่าจะได้กลับบ้านเกือบทุกคน แต่เราไม่ได้ประกาศปิดศูนย์เป็นทางการ เดี๋ยวจะเกิดประเด็นว่าจังหวัดสุรินทร์ได้คนกลับแล้ว ยังไม่อยากกลับอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่มีมีอยู่บ้างคนป่วยคนอะไรอาจจะทยอยไปตามหลังนะครับ หลายศูนย์ดูแลคนป่วยดีมาก ผมดูศูนย์ของท่านเจ้าคุณเยือนน่ะมีผู้ป่วยติดเตียง 20 กว่ารายนะดูแต่ละรายก็อาการหนักพอสมควร ทางหมอทางแพทย์ก็ดูแลไปอย่างดี มีผู้บริจาคเตียงมาทั้ง 200 เตียง ท่านก็กระจายไปจากจุดอื่นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปถามว่าอยู่สบายไหมสบายนะครับเมื่อวานไปราชภัฏอยากกลับบ้านไหมเขาบอกอยากกลับนะครับเป็นห่วงทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าก็คงวันนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ก็คงน่าจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะบริจาคตอนนี้เราก็หยุดรับบริจาคแล้วนะครับ ถ้าจะไปช่วยคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ยังมีทหารยังตรึงกำลังอยู่ หรือคนที่กลับบ้านไปแล้วนะครับเขาก็มีความเดือดร้อนหรือการฟื้นฟูบูรณะบ้านบางหลังใช้เงินราชการซ่อมแล้วยังไม่เสร็จอาจจะไปดูเรื่องพวกนั้นด้วยในการฟื้นฟูบูรณะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันในการดูแลผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากการปะทะจากการสู้รบตามแนวชายแดนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ